หลังจากที่อาณาจักรคิมแลนด์นะครับที่เฮียคิมแกเนี่ยได้รับเทคโนโลยีนะครับจากประเทศรัสเซียมาเนี่ยทำให้แกนั้นได้มีการพัฒนาบ้องนิวเคลียร์ของแกนะครับจนแบบสุขสมประสงค์ของแกแล้วเนี่ยนะครับแกนั้นได้มีการนำนวัตกรรมอื่นๆนะครับทางทหารที่รัสเซียเขามอบให้เนี่ยเริ่มมาปรับใช้ในกองทัพนะครับแล้วก็มาเห็นความสำคัญของระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่นิวเคลียร์ของแกนั้นสุกสมแล้วนะครับก็คือแบบได้ตามที่ต้องการสามารถยิงไปถึงวอชิงตันกันได้แล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ครับข้างบ้านของแกนั่นก็คือเกาหลีใต้ครับเป็นเกาหลีน้องรักของแกเนี่ยนะครับเขาก็ได้สร้างเครื่องบินรบนะครับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอะไรพวกนี้เฮียคิมบอกว่าฉันจะไม่ยอมน้อยหน้าพวกเธอเป็นอันขาดเลยฉันก็สามารถสร้างขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้เช่นกันซึ่งในวันนี้นะครับเฮียคิมนั้นแกจะเปิดตัวโชว์อะไรกันบ้างนะครับจะมีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและระเบิดอัจฉริยะรุ่นใหม่ของทางเกาหลีเหนือเป็นอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงการที่เกาหลีเหนือนะครับได้มีการเปิดเผยครับว่าการพัฒนาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและก็ระเบิดแบบ smart bomb นะครับหรือว่าระเบิดทางอากาศแบบใช้ดัดแปลงนะครับแบบนำวิถีเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาสำเร็จแล้วนะฉันก็มีอาวุธเหมือนบ้านเองแล้วนะเกาหลีใต้เองจะบวกกับข้าจริงๆอะไรประมาณนั้นหรือนะครับซึ่งไอ้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่คิมเขาออกมาโชว์คือแอดบอกได้คำเดียวว่าหน้าตานี่มันเหมือน aim หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับหรือว่า amraam มากเลยกับทางของประเทศอเมริกาเนี่ยตามภาพนะครับที่ได้มีการเผยแพร่โดยสำนักข่าวของเกาหลีเหนือนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับเกาหลีเหนือนั้นได้เผยครับการพัฒนาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและระเบิดทางอากาศแบบใหม่ครับที่ดัดแปลงเป็นอาวุธนำวิถีแบบแม่นยำและอาวุธเหล่านี้นะครับได้รับการเน้นย้ำในการฝึกร่วมระหว่างทางอากาศนะครับครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศซึ่งมีผู้นำคิมจองอึนครับเข้าร่วมซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญครับในความพยายามของประเทศในการปรับปรุงขีดความสามารถทางการรบทางอากาศให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่เพิ่งเปิดตัวนี้ครับมีการออกแบบครับคล้ายคลึงอันน่าทึ่งมากๆก็คือแบบ PL12 ของทางประเทศจีนนะครับคือแบบเมื่อก่อนจะบอกว่าจีนก๊อปใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เกาหลีเหนือก็อาจจะก๊อปจีนมาบ้างแล้วนะครับซึ่งหน้าตาเนี่ยมันก็จะเหมือน PL12 แล้วก็ aim หนึ่งร้อยยี่สิบ amraam ของทางประเทศอเมริกานั่นเองซึ่งขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ active ครับที่สามารถยิงได้ไกลเกินระยะสายตาเนี่ยคือมันเป็นขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพมากเลยถ้าเกิดไปติดกับเครื่องบินลำไหนนะครับก็สามารถแบบชกหมัดไกลนะครับไปยังเครื่องบินลำอื่นแบบโอกาสนะครับที่จะโดนโจมตีก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะมันอยู่ไกลเกินระยะสายตาและที่สำคัญครับมันนั้นยังทำงานด้วยระบบเรดาร์แบบ active ซึ่งนั่นมันจะส่งผลให้ขีปนาวุธเหล่านี้ครับมีความแม่นยำและสามารถโจมตีได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองดูง่ายๆครับ เจ สิบ สอยราฟาลด้วย PL สิบสอง ของจีนนี่แหละครับซึ่งกองทัพอากาศปลดแอกประชาชนจีนครับได้มีการใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับในของ PL สิบสอง ในประเทศจีนเนี่ยขึ้นชื่อครับในด้านการนำระบบเชื่อมโยงข้อมูลระยะกลางและการค้นหาตำแหน่งเป้าหมายด้วยเรดาร์ Active ครับมาใช้ในช่วงระยะสุดท้ายทำให้มีความแม่นยำสูงและยิงเป้าหมายได้ไกลขึ้นแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่ออย่างเป็นทางการนะครับของขีปนาวุธอากาศสู่อากาศของพี่คิมแกหรือว่าของเฮียคิมแกเนี่ยแต่ว่าการออกแบบภายนอกครับบ่งชี้ถึงความพยายามโดยเจตนาที่จะเลียนแบบการทำงานและความสามารถของ PL สิบสอง ในทางประเทศจีนก็คือถ้าเอาง่ายๆว่าเฮียคิมแกสามารถแบบก๊อปปี้มาได้นะครับก็คิดว่าเป็น PL สิบสอง แล้วกันนะครับซึ่งสิ่งสำคัญนะครับก็คือดูเหมือนว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นครับจะถูกออกแบบมาเพื่อบูรณาการให้ใช้งานร่วมกับเครื่องบิน มิก ยี่สิบเก้า ของทางประเทศเกาหลีเหนือครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มหลักครับของกองทัพอากาศเกาหลีเหนือ เครื่องบินสมัยสหภาพโซเวียตเหล่านี้ครับมักถูกจำกัดด้วยเทคโนโลยีขีปนาวุธที่จำกัด และระบบเล็งเป้าที่ล้าสมัยครับแต่ว่าการเพิ่มขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ที่คล้ายคลึงกับ PL สิบสอง นี้มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรบได้อย่างมากครับโดยขยายพิสัยการโจมตีและปรับปรุงการเล็งเป้าหมายการพัฒนานี้ครับถือว่าเป็นก้าวกระโดดของยุทธวิธีของกองกำลังทางอากาศของอาณาจักรคิมแลนด์อย่างมากซึ่งเคยพึ่งพาขีปนาวุธครับที่มีความสามารถน้อยกว่านี้นะครับซึ่งรุ่นก่อนๆที่อาณาจักรคิมแลนด์หรือว่ากองทัพอากาศเฮียคิมแกมีเนี่ยนั่นก็คือ อาร์ ยี่สิบสาม ครับ อาร์ ยี่สิบสี่ แล้วก็ อาร์ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งไออาวุธเหล่านี้ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับก็คือแบบ เอ็ม ไนน์ รุ่นดักดานนะครับหรือว่ารุ่นพระเจ้าเห่าที่แบบยิงใครก็ไม่ค่อยจะโดนเผลอๆยิงไม่ออกด้วยซ้ำนะครับอะไรประมาณนี้และความคล้ายคลึงกันอย่างมากครับระหว่างขีปนาวุธรุ่นใหม่ของเกาหลีเหนือกับ PL สิบสอง เนี่ย ทำให้เกิดคำถามสำคัญครับเกี่ยวกับที่มาและรากฐานของเทคโนโลยีแม้ว่าเกาหลีเหนือและจีนนั้นจะยืนหยัดครับเป็นทางการในจุดยืนด้านการพัฒนาป้องกันประเทศกันอย่างเป็นอิสระแต่ความคล้ายคลึงกันนี้ครับชี้ให้เห็นถึงระดับความร่วมมือทางการทหารการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ลึกซึ้งกว่าแม้ว่าจะแยกจากกันก็ตามครับในประวัติศาสตร์ครับจีนกับเกาหลีเหนือนี้มีความสัมพันธ์ทางการทหารที่ซับซ้อนซึ่งมีรากฐานจากความสอดคล้องทางอุดมการณ์และผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ แม้ว่าการถ่ายโอนอาวุธโดยตรงนั้นจะไม่ค่อยได้เปิดเผยครับต่อสาธารณชนก็คือจีนกับเกาหลีเหนือมีการแลกเปลี่ยนอาวงอาวุธกันมานะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนกันสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็เป็นส่วนน้อยมากๆหรือว่าเทคโนโลยีที่เฮียคิมแกได้รับเนี่ยนอกจากรัสเซียแล้วอาจจะมีจีนที่มอบให้กับทางประเทศเกาหลีเหนือด้วยหรือไม่อาจจะได้รับเทคโนโลยีเหล่านี้มาจากรัสเซียแล้วเฮียคิมแกก็ไปพัฒนา modify ให้มันคล้ายคลึงกับ PL สิบสอง อันนี้ก็เรามองได้สองแง่สองมุมครับเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยก็มักจะสะท้อนนะครับถึงเทคโนโลยีและก็การพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องมือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของกันและกันอยู่เสมอ และความสัมพันธ์นี้ครับเป็นความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพราะว่าความซับซ้อนที่เพิ่มมากขึ้นของเกาหลีเหนือในการพัฒนาอาวุธสอดคล้องครับกับการเติบโตอย่างรวดเร็วของจีนในฐานะศูนย์กลางเทคโนโลยีการป้องกันประเทศระดับโลกในปัจจุบันนี้ เป็นไปได้ครับว่าเกาหลีเหนือนั้นสามารถรวมคุณสมบัติขั้นสูงเข้าในระบบขีปนาวุธใหม่ของตนได้สำเร็จผ่านช่องทางที่ไม่เป็นทางการครับระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือเพราะว่ากรอบการวิจัยร่วมกันเนี่ยหรือว่าวิศวกรรมย้อนกลับนะครับของแพลตฟอร์มของจีนเนี่ยความสามารถในการจำลองหรือว่าดัดแปลงการออกแบบมันยิ่งตอกย้ำครับถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการจัดการอุตสาหกรรมของประเทศในประเทศเกาหลีเหนือแม้ว่าจะอยู่ภายใต้การ sanction หรือว่าการคว่ำบาตรจากนานาชาติหลายประเทศทั่วโลกก็ตาม นอกจากขีปนาวุธแล้วครับเกาหลีเหนือนั้นยังได้รับการพัฒนาระเบิดทางอากาศที่ถูกดัดแปลงขึ้นมานะครับเป็นระเบิดทางอากาศนำวิถีแม่นยำสูงครับด้วยอาวุธเหล่านี้ครับดูเหมือนจะใช้แบบปล่อยแบบอิสระทั่วไปที่ปรับปรุงด้วยชุดนำวิถีซึ่งอาจรวมถึงนะครับระบบนำทางด้วยดาวเทียมหรือแม้แต่ระบบเล็งเป้าด้วยแสงไฟฟ้าการดัดแปลงนี้ครับทำให้เกิดความแม่นยำในการโจมตีมากยิ่งขึ้นและมีความยืดหยุ่นในการใช้งานในการปฏิบัติการทางอากาศและการปรับปรุงนี้ครับสะท้อนถึงการพัฒนาในประเทศอื่นๆที่เปิดเผย แบบเดิมถูกดัดแปลงครับเป็นอาวุธอัจฉริยะที่คุ้มทุนนะครับนั่นก็คือ เจ แดม ของทางประเทศอเมริกาและก็ซีรีส์ เค เอ บี ของทางประเทศรัสเซียนั่นเองปัจจุบันนี้เกาหลีเหนือก็สามารถพัฒนาได้แล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นการใช้งานจริงๆนะมีแต่การซ้อมของเขาแล้วก็สื่อของเกาหลีเหนือเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเฮีย kim แกสั่งให้บอกอะไรสื่อเขาก็ต้องบอกไปอย่างนั้นนะครับซึ่งแอดก็เอาข้อมูลนะครับมาจากสำนักข่าวในทางประเทศเกาหลีเหนือแล้วก็ความวิเคราะห์นะครับของนักวิเคราะห์ทางการทหารหลายๆคนเข้ามารวบรวมกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์ตามกันไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจตนานี้ครับมันเป็นเจตนาเชิงกลยุทธ์เบื้องหลังการพัฒนาได้รับการเน้นย้ำครับโดยท่าน kim จองอึนนะครับที่กำกับดูแลการฝึกซ้อมของกองทัพอากาศโดยตรงจากกองพลทหารอากาศที่หนึ่งครับได้มีการดำเนินการฝึกซ้อมและรายงานเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการต่อต้านอากาศยานและการโจมตีภาคพื้นดินตามการรายงานของ เค ซี เอ็น เอ นั่นเอง การฝึกซ้อมครับมีจุดมุ่งหมายเพิ่มความพร้อมในการรบและเตรียมการของกองทัพอากาศให้พร้อมรับมือต่อสถานการณ์สงครามจริงที่มันอาจจะเกิดขึ้นซึ่งเฮ kim ครับแสดงความพึงพอใจอย่างยิ่งครับกับผลลัพธ์ที่กองทัพอากาศนั้นสามารถทำได้โดยการใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่นี้และก็ smart bomb รุ่นใหม่ที่แอดได้พูดไปนี้ครับโดยระบุนะครับว่าการปรับปรุงกองทัพอากาศเกาหลีเหนือให้ทันสมัยครับยังคงเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆสำหรับเฮีย kim แก และความก้าวหน้าเหล่านี้ครับจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยยะสำคัญต่อภูมิภาค การผนวกระเบิดอากาศสู่พื้นนะครับนำวิถีแม่นยำและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขั้นสูงเข้าไว้ในคลังเก็บอาวุธของท่านคิมจองอึนหรือว่าอาณาจักรของเฮียคิมเนี่ยชี้ให้เห็นครับถึงการเปลี่ยนแปลงหลักคำสอนทางทหารที่ปริมาณและคุณภาพ การติดตั้งอาวุธสมัยใหม่เข้ากับแพลตฟอร์มรุ่นเก่าอย่างเช่น มิก ยี่สิบเก้า ที่เกาหลีเหนือเขามีประจำการเนี่ยมันทำให้เกาหลีเหนือนั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของทรัพยากรทางอากาศที่มีจำกัดให้สูงขึ้น ขณะเดียวกันครับก็มีความท้าทายสมมติฐานของศัตรูครับในภูมิภาคเดียวกัน กับศักยภาพการรบของเกาหลีเหนือ และการเปิดตัวขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ของเกาหลีเหนือที่แบบหน้าตาคล้ายคลึงกับ PL12 แอดขอเรียกว่า PL12 ได้ไหมนะครับและการนำระเบิดอากาศนำวิถีแม่นยำมาปรับใช้แสดงให้เห็นครับถึงแนวทางที่มุ่งเน้นและซับซ้อนในการเพิ่มอำนาจทางอากาศการพัฒนาดังกล่าวครับไม่เพียงแต่เป็นสัญญาณของความก้าวหน้าทางการทหารในประเทศเกาหลีเหนือเท่านั้นแต่ยังบ่งบอกถึงความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งครับกับจีนในการป้องกันภัยทางอากาศและการป้องกันประเทศอีกด้วยขณะที่เกาหลีเหนือนั้นยังพัฒนาขีดความสามารถทางอากาศต่อไป ผลกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคและการวางป้องกันประเทศนั้นมันจะลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นซึ่งต้องอาศัยความสนใจและการตอบสนองอย่างใกล้ชิดของนานาชาตินั่นเองปัจจุบันนี้ครับเฮียคิมนั้นแกได้สุขสมประสมหมายนะครับกับบ้องนิวเคลียร์ที่แกนั้นพร้อมที่จะกดปุ่มไปเสิร์ฟให้ทางอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยและด้วยเทคโนโลยีของรัสเซียและปัจจุบันนี้ก็ได้มีการมาขยายกองทัพอากาศครับซึ่งถึงแม้ว่าเฮียคิมเนี่ยจะไม่สามารถที่จะผลิตเครื่องบินรบอะไรของตัวเองได้นะครับแต่ถ้าว่าถึงแม้จะเป็นมิก ยี่สิบเก้า แต่ถ้าเกิดว่ามีอาวุธนำวิถีหรือว่าขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ PL12 หรือถ้าให้เราดูเป็นของ นาโต้ หรือของอเมริกาเนี่ยมันก็จะเทียบเคียงได้กับ aim120 amraam กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการปฏิบัติการแบบ Radar Active นะครับที่สามารถล็อกเป้าและก็ยิงได้ในระยะเกินสายตาเนี่ยมันเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดให้ไปปรับปรุงนะครับจนสามารถทำเป็น Long Range Missile ได้เนี่ยมันนั้นก็จะส่งผลเสียและเกิดความกังวลใจให้กับทางประเทศเกาหลีใต้ได้ไม่น้อยเลยล่ะครับถึงแม้ว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะมีการผลิตเรือดำน้ำเองหรือแม้แต่การผลิตขีปนาวุธเองอะไรเองนะครับแต่ทว่าเฮียคิมเขามีนิวเคลียร์ที่เหนือกว่าอยู่ส่วนกองทัพอากาศนั้นใช้แค่เป็นตัวป้องกันใช้เป็นแค่ตัวปราบปรามมันอาจจะส่งผลกระทบต่อเกาหลีใต้หรืออาจจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้ไปก็เป็นได้ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ประเทศที่ก้าวขึ้นมาแล้วก็ยืดอกพกถุงเอ้ยไม่ใช่ยืดอกเบ่งกล้ามอกเบ่งกล้ามดากโชว์กันในปัจจุบันนี้นั่นก็คือประเทศจีนที่ได้มีการเข้าไปอยู่ในประเทศต่างๆนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชา เวียดนามนะครับและเกาหลีเหนือที่น่าจะได้รับข้อมูลเทคโนโลยีอะไรจากจีนขึ้นมาด้วยเนี่ยก็มายืนเบ่งหน้าอกนะครับเบ่งกล้ามอกเบ่งกล้ามดากโชว์กันใหญ่เลยครับในภูมิภาคนี้ทำให้ใครที่อยู่กับอเมริกาในภูมิภาคเนี่ยค่อนข้างที่แบบงอยๆเฉาๆไปหน่อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเองก็ดีนะครับหรือว่าเกาหลีใต้เองก็ดีเพราะดูเหมือนว่าประเทศเหล่านี้ก็จะแบบโดนกดดงกดดันไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนั้นมันอาจจะปะทุขึ้นมาเป็นสงครามก็เป็นได้ครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดว่าเฮีย kim แกเนี่ยสามารถจะแบบทำอะไรได้เหมือน PL12 หรือว่า amraam ของทางประเทศอเมริกาหรือไม่นะครับหรือว่าจะสามารถผลิต smart bomb แบบ JDAM ของทางประเทศอเมริกาได้หรือเปล่าก็อย่าลืมครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลย แอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแหละครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย